ทำคลิปถอนเงินหน่อยครับ โอเคครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะทำการ สอนวิธีการนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า scratchcard นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับมีคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับได้คอมเมนต์มาว่านะครับได้คอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับให้ผมทำคลิปถอนเงินหน่อยเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า scratchcard นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะในส่วนของการถอนเงินของแอปนี้นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินไปด้วยละกันนะครับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า scratchcard ก็คือเป็นอันนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปได้เลยนะครับผม ในส่วนของการถอนเงินนะครับให้เรานะครับหลายคนเนาะคือหาเมนูถอนเงินไม่เจอนะเพราะว่ามันเป็นเมนูเล็กๆเองก็คือตรงนี้ทุกคนนะที่แท็บในส่วนของเหรียญนั่นเองนะ ที่เขียนว่า ยู เอส ดี นะครับเรากดเข้าไปได้เลยตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็กดเข้าไปปั๊บนะครับมันก็จะพามาที่หน้าของการถอนเงินนะครับซึ่งแนะนำให้เราเลือกเป็นบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็คือบัญชีการถอนเงิน True Money นั่นเองนะครับก็คืออันนี้เลยนะ อ่ะอันที่เป็น True Money Wallet ได้เลยนะครับขั้นต่ำจะอยู่ด้วยกัน ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์นะขั้นต่ำจะอยู่ด้วยกัน ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์และใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันด้วยกันนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ถอนเงินครั้งแรกนะครับเมื่อเรากด confirm ไปนะแล้วก็กรอกข้อมูลในส่วนของการถอนเงินไปที่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดคำว่า verify นะครับผมระบบจะให้เราทำการยืนยันตัวตนหรือ verify นั่นเองนะครับผมนะเมื่อเรายืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ผ่านไปเนาะอ่าผ่านก็คือเราก็จะสามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราผ่านไปก็จะขึ้นประมาณนี้เลยทุกคนนะครับอันนี้ผมก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามจุดเก้าสอง ดอลลาร์ถ้าคุณนะไปแชร์ไปแชร์ที่ Story ของ ไอ จี หรือไปโพสต์ใน ไอ จี แล้วก็แท็กไปยัง givey underscore payment นะคุณจะได้โค้ดทั้งหมดแปดหลักด้วยกันโค้ดนี้คุณไปใส่แล้วคุณจะได้ไป ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับผมนะอันนี้คือรางวัลนะครับโบนัสที่คุณช่วยแชร์ในส่วนการถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะแล้วก็หลักฐานการถอนเงินจะอยู่ที่ See Transaction คุณก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้คือ payment proof นะก็คือประวัติก็คือเอ่อคนที่แชร์การถอนเงินนะก็มาดูได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมและก็เหรียญที่เราถอนไปก็จะหายไปเหลือเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับเราจะหาเหรียญได้จากไหนในส่วนการอัปเดตล่าสุดของเดือน สิงหาคมนะ ก็ตอนนี้มีช่องทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ตอนนี้มี สี่ เหมือนเดิมเลยของการ Scratch และ Giveaway ก็มีเหมือนเดิม Giveaway อันนี้ ตรงนี้นะก็คือเป็นการเอาบัตรสีเขียวนะครับ มาจอยนะ มาเข้าร่วมแล้วก็เขาก็จะทำการสุ่มว่าใครได้รับรางวัลไป ยี่สิบ ดอลลาร์ สามสิบ ดอลลาร์ อ่ะทุกคนนะ ที่เรากดทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมนะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อัลฮัมดุลิลละ หนึ่งสองศูนย์จุดสี่แปด นะครับผมนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะ พรีเมียม ตรงนี้จะใช้ตั๋วสีเหลืองนะครับ ในการเข้าร่วมจอยในการสุ่มรับรางวัลนะ เขาก็จะแจกรางวัลตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ เป็นรางวัลของคนที่เข้าร่วมนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้รับเขาก็จะโอนเหรียญเข้าบัญชีนี้เลยนะครับ ก็คือบัญชีหลักของเรานะ และสุดท้ายคือ Offer Wall Offer Wall ก็ยังเหมือนเดิม อ่านี่คือผมทำภารกิจอันนี้ทุกคนเนาะ ก็ภารกิจอันนี้นะ ผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็คือเป็นภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Wonderland นั่นเองนะครับผมนะ อ่าโอเคนะ ตรงนี้นะครับผมนะ ก็อ่าแนะนำนะ ถ้าหากว่าใครอยากเล่นแอปในเครือของเขาก็มาดูแล้วก็มาจอยได้เลยนะครับ ตรงนี้คือเป็นแอปในค่ายของเขานะ แล้วก็ในส่วนของ Offer Wall ที่เป็น Survey เป็นการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ มีค่าย BitLab ซี พี เอ็กซ์ Research ก็คือค่ายตามนี้เลยนะครับผม ไปดูการ Scratch กันก่อนเลยทุกคนตรงนี้นะ Scratch เราสามารถ Scratch ได้สูงสุด ยี่สิบ ครั้ง แต่ละครั้งที่เราจะ Scratch นั้นต้องรับชมวิดีโอด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากดเข้าไปแล้วก็ดูวิดีโอก่อนนะครับ หนึ่งวิดีโอ นี่ทุกคนนะได้รับเหรียญด้วยเมื่อกี้นะครับ หกร้อยหกสิบหก เหรียญด้วยกัน ตรงนี้เราอยู่ในหน้า Scratch แล้วนะครับผม อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาอัปเดตนะว่าเรา อ่าทำการถอนเงินนะครับ นี่ทุกคนนะ สามจุดเก้าสอง ดอลลาร์นะครับ เมื่อกี้เลยเนาะ ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็ Scratch Win ได้เลยนะครับ กดคำว่า Quick Scratch ตรงนี้นะครับ กดตั้มเลย ปรากฏว่า โอ้โห ทุกคนได้นี่สองตัวอยู่ด้วยกัน สิบ ใบทุกคนนะ ตัวนี้นะครับ อันนี้เลยนะเลข เก้าสิบห้า ที่เรามีอยู่ แล้วก็ตรงกับตรงนี้ เก้าสิบห้า เท่ากับ สิบ ใบนะ ถ้าใครนะครับได้ อ่า เป็น สามสิบแปด เนาะ ก็จะได้รับเหรียญไป ห้าร้อยสอง เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ โอ้โห อันนี้เยอะมากทุกคน เจ็ดสิบแปด ตัวเลยทีเดียวนะครับผมนะ ตัวก็อย่างที่ผมบอกนะ ก็เอาไว้ไปทำการเข้าร่วม Give Away นะ ถ้าสีเหลืองก็คือพรีเมียมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไป Scratch กันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ดูวิดีโอจนจบไปนะครับ ก็ได้มาอีกแล้วทุกคน หกร้อยหกสิบหก เหรียญก็กดเกรดไป และมา Scratch กันต่อนะครับ กดเข้าไปได้เลยเนาะ อ่ะ อันนี้ได้รับเหรียญทุกคนนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญด้วยกันนะครับ เลขที่ออกคือ เก้าสิบเก้า เท่ากับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญด้วยกันนะครับผมนะ อันนี้ได้เป็นเงินดอลลาร์หรือเปล่านะ ถ้าได้รับอันนี้คือเป็นแจ็คพอตหรือเปล่าทุกคนนะ ได้ เก้าแปดแปด ดอลลาร์ทุกคนนะ แต่ว่าดูเหมือนน่าจะยากแหละทุกคน เพราะว่าอันนี้คือเป็นเหรียญนะ อันนี้ได้เป็นดอลลาร์แหละทุกคน เพราะว่ามีโลโก้ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองไปลุยในส่วนของ Scratch Lucky Star กันต่อนะ อันนี้เราก็ใช้สิทธิ์ไปแล้ว สอง ครั้งด้วยกันนะ Lucky Star ก็เหมือนกันเลยทุกครั้งที่เราจะ Scratch ต้องดูวิดีโอนะครับ นี่ทุกคนนั้นได้มา หกร้อยหกสิบหก เหมือนกันเลย แล้วก็อันนี้คือ Quiz Star ไอ้ Lucky Star จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะ กดไปนะครับ อ่านเลขที่ออกคืออะไรบ้างทุกคน อันนี้เป็นในส่วนของ โอ้ เราไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ ตานี้ทุกคนนะ ก็คือว่าถ้าหากว่าเราจะได้ เราอยากได้อันนี้ถ้าเป็นเพชรสามอันติดต่อกันเนาะ ถ้ามีเพชรสามอันในแถวนี้หรือแถวใดแถวหนึ่งนะ เราจะได้ไปตั๋วสีเขียวนะครับ สามใบด้วยกันนะครับ มันยากหน่อยตรงนี้ทุกคนเนาะ ต่อไปเราไปลองในส่วนของอ่า โกเบเลียนเนาะตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันเลย แต่ละครั้งที่เราจะดูต้อง แต่ละครั้งที่เราจะเล่นต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ นี่ทุกคนนะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ทุกคนนะ กด Quiz Class กันเลยนะครับผม มีเลขที่เราได้ โอ้ ทุกคนได้มา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เลยนะครับ อันนี้ทุกคนนะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ก็คือเราได้เป็นในส่วนของ เจ็ด แล้วเปล่า อันนี้คือ เจ็ด star เนาะ โอเคนะครับ อันนี้คือต้องได้ได้ เจ็ด เนาะ ต่อไปคือ Triple Lucky ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ นี่ทุกคนได้มา หกร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราอยากไปร่วม อยากไปร่วมการสุ่มรางวัลนะ เราต้องเอาต้องใช้เหรียญ ห้าร้อยสิบสอง นะ ก็เอาไปใช้เลยเพราะว่ายังไงก็ตามเมื่อกี้เราก็ได้มาแล้วอยู่ด้วยกัน หกร้อยหกสิบหก นะ ยังไงก็คุ้มอยู่ทุกคนอันนี้นะครับผมนะ แล้วก็กด Quiz Class กันได้เลยนะครับผม มีหรือเปล่าทุกคนไม่เอามีทุกคนนะ สุดท้ายก็ออกมานะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามอันด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ ได้มาสามตัวด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ตั๋วกันเลยนะครับผมนะ ซึ่งเรามีแค่ตั๋วสีเขียวอย่างเดียวก็คือมาที่ Give Away นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะเข้าร่วมอันไหนนั่นเองนะครับผมนะ มี หนึ่งพัน ดอลลาร์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะ สามสิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ สิบห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ แล้วก็ สาม ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์ ซึ่งถ้าหากว่าจำนวนเงินที่มันน้อยนะครับ ก็จะรู้ผลได้เร็วนะครับผม ถ้าหากว่าจำนวนเงินที่มันมากเหมือน หนึ่งพัน ดอลลาร์ โอ้ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยทุกคนตรงนี้นะ ผมคิดว่าน่าเป็นเดือนแหละตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ห้าสิบ ดอลลาร์ก็ยังเยอะอยู่ทุกคน เดี๋ยวผมจะดูอันไหนที่ว่ามันใช้เวลาไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้ สามสิบ ดอลลาร์ทุกคนนะ หน้า หน้า อันนี้ก็ ห้าร้อย กว่าเลยทุกคนนะ อันนี้ แปดสิบสอง นะครับ แปดสิบสอง วันเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ แปดสิบสอง ชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้อันนี้แล้วกันนะ น่าประมาณ สี่ห้า วันแหละทุกคน แล้วก็ทั้งหมดผมมีอยู่ สิบห้า เนาะ ไอ้ สิบแปด ทุกคน กดจอยให้หมดเลยทุกคนนี่ทุกคนนะก็เป็น สิบแปด นะครับผมนะแล้วก็มีคนเข้าร่วมไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด user หรือเปล่าตรงนี้ทุกคนนะที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะหวังว่าจะได้คำตอบนะในส่วนของคอมเมนต์ที่สอบถามกันนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำคลิปให้แล้วเนาะยังไงก็ยังไงก็ตามหน้าฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมได้มีแอปหาเงินฟรีแอปใหม่ด้วยนะครับผมนะใครอยากเล่นแอปใหม่เนาะก็กดที่อ่า เดี๋ยวผมจะปัดในส่วนของวิดีโอให้นะในส่วนท้ายคลิปน่าจะมีวิดีโอของวิดีโอสอนวิธีการหาเงินจากแอปหาเงินใหม่นั่นเองนะคุณไปลองลุยได้เลยนะครับผมนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ